แน่นเลย หนาเต็มมากครับ ลินมิชลิน เดก้าเดก้าสามคันครับ นี่ครับตัวหล่อ ไว้เสียได้กี่เที่ยวแล้ว
ทำอะไรกันเที่ยวเลยครับ
<laughs> วันนี้วันนี้รถเยอะแล้ว เห็นว่ามาเอาไปที่ เทศบาลกลันทาคนละเที่ยวสิบห้าคันน่ะ เห็นว่าจะให้เขาเข้าก่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ รอดูก่อน ครับทีมงานผู้บ้าครับ นี่ก็สงวนศักดิ์เหมือนกันนะครับ เอา เอาเสียถอยไป โอ้เสียงหวานนะคันนี้ ถอยเข้าเครื่องกัดนะฮะ เดี๋ยววิ่งเทโซนในเมืองเหลือเที่ยวละสามร้อยนะครับนี่เอาจ้างเที่ยวละสามร้อย เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไปตีพื้นไปตีอะไรนี่จะดีมากเลย ป๋าพอกันไหมนี่มันนี่ พอกันไหมมันนี่ แต่ครับคนโบกนะครับคนโบก สามสิบคันนะวันนี้
ได้ได้ได้
ยี่สิบกว่า
รถไหนเนี่ยมึงเลย
แต่ว่าพวก พวก พวกเอาไปเทกำลังท่าสิบห้าพัน คนละเที่ยว
รถรวม
ใช่ รถรวมสิบห้า แป๊บเดียวเต็มครับ เต็มแล้ว โซนบุรีรัมย์นะครับนี่ในตัวอำเภอเมือง อันนี้ทรงหล่อ ผ้าใบสวยเลย เต็มแล้ว